สู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุข กงกรรมของคุณนะคะ เมื่อดวงเปลี่ยนแล้วกงกรรมของคุณนะคะ ท่านได้ปลดปล่อยขออนุญาตค่ะ ว้าว เปิดมาก็ดีเลยทุกคนนะคะ Hermit Hermit ก็คือการสันโดษ คุณได้เรียนรู้การอยู่คนเดียวนะคะ เงินทองกำลังหลั่งไหลเข้ามาโชคลาภก้อนโต ความเป็นเศรษฐีผู้ไม่สนใจใครนะคะ ฉันรวยแล้วฉันไม่สนใจใครประมาณนี้ใช่ไหมคะ เรามาดูต่อนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณเปิดมาก็ดีเลยนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณเปิดมาก็ดีเลย อุ๊ย ดีใจด้วยนะ แป๊บนึงนะคะ ขอสับแป๊บนึง แม่หมอสับไพ่ยังไม่เก่งนะ King of Cup นะคะ คุณเป็นคนที่นะคะ มีความรู้ความสามารถเป็น King of Cup บางคนเข้ามาเนี่ยเป็นผู้บริหารเลยเป็น ซี อี โอ หนุ่มหล่อนะคะ สาวสวยนะคะ เป็นระดับหัวหน้าแน่นอนที่เข้ามาชมนี้นะคะ ถ้าใครไม่เป็นหัวหน้าก็เป็นเจ้าของนะคะ เป็นผู้ผู้มีความรู้อะค่ะ ผู้เก่งอะ ผู้บริหารได้อะค่ะ ร่วงอีกละ นะคะ เป็นผู้บริหารได้นะคะ King of Cup แล้วไงคะนะคะ กงกรรมของคุณนะคะ เมื่อนะคะลัคนาราศีเปลี่ยนนะคะ การบริหารจัดการด้านการเงิน คุณเป็นคนที่เก่งในด้านการบริหารจัดการการเงินตั้งแต่เด็ก เกิดมาคุณก็มีทรัพย์สมบูรณ์นะคะ ทรัพย์ทุกอย่างนะคะ แล้วก็รู้จักบริหารรายรับรายจ่าย เออ เงินนี้ไปซื้ออสังหาริมทรัพย์นะ งานนี้ไปซื้อเงินนี้ไปซื้อแบบหุ้นนะ เงินนี้เก็บไว้นะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะคะ แล้วไงต่อคะ The Temperance ดวงของคุณเปลี่ยนแล้วนะคะ โชคชะตากงกรรมของคุณเปลี่ยนแล้ว แต่เรายังไม่รู้ว่าเปลี่ยนไปในทิศทางใด The Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย โยกย้ายนะคะ การ การงาน การเงิน บ้านที่อยู่อาศัย เปลี่ยนรถใหม่ เปลี่ยนบ้านใหม่ เปลี่ยนคอนโดใหม่ เปลี่ยนที่อยู่อาศัย เปลี่ยนตำแหน่งงานใหม่ๆ ได้หมดเลยนะคะ ถ้าเป็น The Temperance นะคะ ดวงตาที่สามของคุณเปิดแล้วนะคะ ดวงตาที่สาม กงกรรมของคุณได้เปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณแล้วนะคะ เพราะนะคะ หนึ่งดาบนะคะ Ace of Swords นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ คุณเปลี่ยนแปลงด้วยตัวของคุณเอง คุณชนะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความห้าวหาญ มาบางทีอ่ะคุณแบบสู้กับอุปสรรคเยอะมากเลยนะคะ ที่ผ่านมาคุณสู้แบบสู้จนยิบตา สู้ สู้แบบไม่อายใคร ฉันจะสู้ คุณไม่อายใครเลยนะคะ ไม่มีความอายสำหรับคุณ อ่ะ คนจะดูถูกคุณว่า หู จากสูงสุดเข้า เอ่อ จากสูงสุด แล้วก็มา set zero เหลือศูนย์อย่างเงี้ย คุณก็ไม่สนใจ เพราะคุณคิดว่าถ้าคุณไม่สู้ คุณก็ยิ่งจะเป็นหนักกว่านี้นะคะ แต่อยู่ดีๆ ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ทำให้โชคชะตาของคุณเปลี่ยนไป กงกรรมของคุณเปลี่ยนไปแล้วนะคะ แต่คุณสู้หนักมากนะคะ สู้แต่ชัยชนะนะคะ แต่ได้รับชัยชนะนะนะคะ ที่ผ่านมานะคะ คุณรู้เลยว่าคุณผ่านอุปสรรคอะไรมาเยอะนะคะ การเงิน การเงินเริ่มคล่องตัวนะคะ การเงินของคุณมีการเจรจาต่อรองนะคะ การเงินคุณทำงานน้อยแต่ได้เงินมาก เป็นทำงานกับต่างชาติก็ได้นะคะ เพราะไพ่ออกมาสามเหรียญนะคะ บางคนกำลังจะเจอรักแท้กับคนชาวต่างชาตินะคะ บางคนนะ บางคนนะคะ บางคนนะนะคะ ไม่ใช่หมดนะคะ นะคะ ไพ่แรนดอมนะคะ ถ้าน้อมรับในสิ่งที่ดี คุณก็จะได้บางส่วนของนี้นะคะ ถามว่าได้รับทุกคนไหม ได้รับทุกคนค่ะ แล้วแต่จะ timing ช่วงเวลานะคะ เพราะ เทวดาของทุกคนเข้ามาเปิดนะคะ ไม่ใช่ไพ่คนใดคนหนึ่ง ถ้าคุณนึกแล้วตั้งจิตอธิษฐานว่าส่วนนี้เป็นของฉัน ส่วนนั้น อ๋อ ที่ผ่านมาฉันเป็นแบบนี้ ฉันก็รับหมดแบบนี้ก็ได้ หรือรับส่วนใดส่วนหนึ่ง ส่วนที่ดีก็ได้ ทุกคนมีร้ายในร้ายมีดีในดีมีร้ายใช่ไหมคะ ทุกคนผ่านอุปสรรคมาแล้วนะคะ มาดู Judgment สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ Judgment นะคะ ตัวตนของคุณ คุณร้องขอหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ โอกาสที่คุณร้องขอ คุณร้องขอทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ everything เลยนะคะ infinity ร้องขอเยอะมาก แต่ไม่เกิดผลใช่ไหมคะ ที่ผ่านมา นับจากนี้ไปนะคะ กงกรรมของคุณได้เริ่มเปลี่ยน ทยอยเปลี่ยนแล้วนะคะ กงกรรมของคุณนะคะ เริ่มทยอยเปลี่ยนแล้วนะคะ ไงต่อคะ หกเหรียญ คุณจะได้รับการแก้ไข ได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงิน คุณร้องขอเงิน คุณจะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินแน่นอนนะคะ หกเหรียญ เพราะดวงชะตากงกรรมของคุณนะคะ หรือถ้าเป็นเรียกแบบ อ่า เรียก เอ่อ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าวิบากกรรมใช่ไหมคะ มันจะมีกงกรรมที่เจ้ากรรมนายเวรยังไม่ปล่อยคุณ แต่ตอนนี้กงกรรมของคุณอะได้เปลี่ยนไปแล้ว เพราะอุปสรรคต่างๆ คุณสู้ด้วยตัวคุณเองแล้วก็ได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ จงภูมิใจในตัวเองนะ ที่ตัวเองได้ คุณจะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินนะคะ เรารู้ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยต้องการความช่วยเหลือแน่นอนในด้านการเงินนะคะ บางคนนะคะ มองหางานใหม่นะคะ มองหางานใหม่อยู่แน่นอนนะคะ คุณนะคะ เราจะมาดูว่านะคะ เก้าไม้เท้าเนี่ยนะคะ เป็นคนมองหางานใหม่ เพราะเจองานอุปสรรคปัญหาในด้านการงาน เจองานเยอะ งานไม่ตรงสเปค งาน งานที่เราแบบคิดว่ายาก แล้วก็เราทำรับทำอยู่คนเดียวนะคะ ก็เลยมองหางานใหม่อยู่นะนะคะ มาต่อนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะกงกรรมของคุณณเวลาช่วงเวลานี้อุ๊ย อุ๊ยขนลุกขนลุกขนลุกทุกคนช่วงนี้ช่วงนี้ราชาถือเหรียญออกมาบ่อยมากแล้วก็หนึ่งเหรียญโชคลาภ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 อุ้ยเป็นเศรษฐีเลยอะ ทุกคนหนึ่งเหรียญกับเศรษฐีไม่เคยออกมาพร้อมกันเลยนะทุกคนหนึ่งเหรียญกับเศรษฐีอะทุกคน เช้านี้รับรับเอาโชคเอาชัยเลยนะทุกคนหนึ่งเหรียญไม่เคยออกมาเลยกับกับไพ่คิงอะไม่ออกมาติดกันเขาเด้งออกมาคู่กันนะเขาเด้งออกมาคู่กันนะคะคู่กันนะคะทุกคนจ้าสาธุขอน้อมรับด้วยคนนะคะ แม่หมอก็อยากได้เหมือนกันค่ะทุกคนใครไม่ชอบโชคลาภค่ะแม่หมอโชคนะคะอันนี้คือโชคลาภนะคะทุกคนอันนี้คือโชคลาภโชคที่คุณไม่ ได้มาแบบฟลุกๆบางทีอาจจะไม่ใช่ลอตเตอรี่บางทีอาจจะใช่ลอตเตอรี่บางทีอาจจะเป็นเงินที่คุณไม่รู้อยู่ดีๆเอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเงินอะไรก็ได้เงินมาได้แบบฟลุกๆนะคะมาได้แบบเอ้ย อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะเป็นเงินก้อนใหญ่เงินที่ทำให้คุณเป็นมหาเศรษฐีอ่ะทุกคนเขาออกมาคู่กันซึ่งปกติ ไพ่เหรียญเนี่ยจะไม่ออกมากับตรงนี้นะคะกงกรรมของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะตามที่คุณร้องขอขอพร The Judgment คุณปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเมื่อคุณได้เข้ามาดูนะคะแรนดอมของแม่หมอแม่หมอเนี่ย บอกให้พวกคุณทำอะไรพวกคุณก็ทำอยู่ในศีลสมาธิ การที่จะได้รับสิ่งดีๆแบบนี้ขึ้นมานะคะนั่นแสดงว่าคุณทำถูกและใจของคุณบริสุทธิ์ที่จะทำนะคะถ้าใจคุณไม่บริสุทธิ์ที่จะทำหวังหวังเป็นผู้รับอย่างเดียวโดยไม่เป็นผู้ให้นะคะคุณก็จะ timing ระยะเวลานะคะกงกรรมของคุณก็จะเลื่อนออกไปเลื่อนออกไปนะคะเพราะฉะนั้นที่ผู้อ่านไพ่มาอ่านไพ่ให้เนี่ยไม่ใช่บอกว่าจะให้รับอย่างเดียวให้คุณแยกแยะวิเคราะห์ว่าคุณสมควรจะได้รับไหมนะคะ คุณก็ต้องดำเนินการในสิ่งที่ดีนะคะให้ให้ใครเนี่ยการให้คุณได้รับ คุณได้รับการให้เลยนะเนี่ยนะคะนะคะ ได้ได้รับโชคลาภก้อนใหญ่เลย ตอนนี้หากระดิ่งไม่เจอทุกคนนะคะก็เลย เนี่ยจัดเมนคุณร้องขอนะคะคุณได้รับโชคใหญ่โชคใหญ่จริงใหญ่เลยสาธุนะคะใครเป็นทุกคนน้อมรับได้นะนะคะน้อมรับได้เลยโชคลาภก้อนใหญ่ความเป็นมั่งมีสีสุขไพ่มหาเศรษฐีขึ้นเลย King of Pentacles นะคะ ทุกคนทุกคน ความอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ ความผาสุก เนี่ย เก้าถ้วยทุกคนจ๋า เก้าถ้วย สิบ สิบ เอาโทษทีค่ะ อ่า เก้าถ้วย แล้วก็ King of Pentacles เศรษฐี โชคลาภคุณจะได้เป็นมีความสุข คุณจะมีความเป็นเศรษฐี พอคุณได้โชคลาภเนี้ย คุณจะกลายเป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวย ระดับ ระดับตามเดบุญภาวาสนาส่ง คุณจะมีความสุขกับเงินก้อนนี้ เพราะคุณปรารถนา เพราะคุณร้องขอจากเทพเจ้าของคุณ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่ผ่านมาคุณยังไม่ได้รับ ณ ช่วงเวลานี้กงกรรมของคุณเปลี่ยนไปแล้วนะคะ คุณได้รับการปลดปล่อยและคุณได้รับนะคะ ได้รับมีคนมามอบให้คุณ เป็นโชคลาภครั้งใหญ่มาก เป็นโชคลาภก้อนโตมาก ก้อนโตถึงขนาดคุณได้กลายเป็นจาก จากที่แบบว่าต้องแบบ สู้ดิ้นรนเพราะคุณหนึ่งดาบนะคะ คุณก็จะเป็น มหาเศรษฐีเป็น King of Pentacles เก้าถ้วยก็คือความสุขสมบูรณ์ มีทุกสิ่งทุกอย่างสมปรารถนานะคะ อุ้ยนะคะ โคตรขอ พูดคำว่าโคตรได้ไหมคะ นะคะ ต่อไปค่ะ ขออนุญาตนะคะ เทวดากงกรรมของคุณเป็นยังไงคะ ได้เปลี่ยนไปบ้างหรือยังนะคะ ได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ คุณ คุณมีบริวาร เมื่อคุณมีความมั่งคั่งร่ำรวย คุณบริหารจัดการเป็น คุณเป็นนักบริหารตัวยงอยู่แล้ว แต่ที่ผิดพลาดมา ที่สิ่งที่คุณผิดพลาดมาก็คือผิดพลาด มันคือบทเรียน นับจากนี้นะคะ คุณจะกลายเป็นคนใหม่ คนที่แยกแยะ ผิดชอบชั่วดี คนเข้ามาหาคุณมีทั้งดี มีทั้งไม่ดีนะคะ ให้จำไว้ว่านะคะ ใจดีได้ แต่อย่าใจร้ายกับตัวเองนะคะ ใจดีกับคนอื่นได้ แต่อย่าใจร้ายกับตัวเอง จงรักตัวเองก่อนเสมอ เมื่อคุณรักตัวเองเป็นสิ่งดีๆจะเข้ามา บริวารที่ดีก็จะเข้ามา เพราะคุณอ่านคนออก มิตรภาพที่ดี คนที่ดีๆเท่านั้น ถึงคุณ คุณถึงจะรับเขาเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นญาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน คนที่ช่วยเหลือคุณในยามขัดสน คือมิตรภาพที่ดีที่สุดนะคะ ต่อค่ะนะคะ อยู่ดีๆหูก็อื้อละ พูดเยอะเกินไปแล้วแม่หมอ นะคะ การงาน นะคะ บางคนเริ่มงานใหม่ การงานเริ่มนิ่งแล้วนะคะ การงานเรื่องการงานเนี่ยนิ่งมากนะคะ ตอนแรกมองหางานใหม่ แต่นับจากนี้ไปนะคะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็รู้สึกท้อกับงานนะคะ แต่คุณไม่ต้องกลัวนะ นับจากนี้ชีวิตคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ อาจจะได้ยินเสียงนกนะทุกคน The Moon นะคะ บางคุณคุณคุณตั้งแต่เดือนพฤษภาวันที่หนึ่งเนี่ย วันที่หนึ่งเดือนห้าเนี่ย ขอให้ทุกคนทำจิตใจให้เบิกบานนะคะ พอเข้าสู่พุทธศักราชที่ดีแล้วนะคะ ทำจิตใจให้เบิกบาน ฉันโชคดี ฉันรวย ฉันสวย ฉันเฮง เงินเข้าหาฉันทุกวัน วันละ สองพัน วันละ หกพัน วันละ สองหมื่น วันละแสนก็ว่าไปนะคะ จินตนาการบอกตัวเองทุกเช้า ตอนเช้านะคะ นะคะ เขาบอกว่าเดินออกไปจาก คุณได้เดินออกมาแล้ว เดินออกมาหา passion ที่คุณต้องการนะคะ บางครั้งคุณก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจเลย คุณเดินออกมานะคะ ออกมาหาสิ่งที่คุณต้องการ ออกมาหาตัวตนของคุณนะคะ บางคนออกมาแล้ว และกำลังจะได้รับโชคใหญ่นะคะ <laughs> ทุกคน คุณได้รับแน่ คุณได้รับแน่ทุกคน โชคใหญ่ของคุณ คุณได้รับโชคใหญ่ของคุณแน่นอน คุณเดินออกวันนี้นะคะ ออกไปทำบุญเลยนะ ถ้าจิตใจคุณยังไม่สงบ ตราบใดที่คุณมาดูคลิปแม่หมอนะ วันนี้คุณออกไปทำบุญนะทุกคน แล้วคุณ จะ มีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ ออกไปทำบุญหรือทำบุญใส่บาตรอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ ทำบุญอะไรก็ได้ค่ะ ทุกคนแบบว่าไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้นะ แต่คุณจะได้โชคลาภนะคะ โชคลาภก้อนโตรองรับคุณอยู่นะคะ การงานคุณจะมีความสุขในด้านการงาน คุณออกไปนะคะ รู้สึกว่าบางคนเนี่ยจิตใจไม่สงบ อยู่บ้านไม่ได้ ให้ออกไปข้างนอก ไปห้างไปอะไรก็ได้ ทำให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัยนะคะ วันนี้เป็นวันดีนะคะ วันที่หนึ่งเดือนห้านะคะ วันที่หนึ่งเดือนห้า เป็นวันที่นับหนึ่งใหม่นะคะ ในช่วงเวลานี้เดือนพฤษภาแล้วก็ดาวพฤหัสเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วเห็นไหมคะนะคะ ต้อนรับโชคลาภก้อนใหญ่ความเป็นเศรษฐี ความเป็นอภิมหาเศรษฐี ความสุขสมบูรณ์บริวารมากมายนะคะ เพราะว่า Judgment เป็นตัวตนของคุณ นะคะ ไม่ว่าคุณอยากได้อะไรนะคะ คุณจะทยอยรับมัน เปิดรับโอกาสดีๆ เปิดกว้าง อย่ามีคำว่ามันจะได้เหรอ ฉันเป็นคนแบบนี้นะ มันจะได้เหรอ ฉันมีเงินแค่นี้ อย่าพูดแบบนั้นนะคะ ฉัน ฉันได้ มันเป็นของฉัน มันเป็นสิทธิ์ของฉัน ที่บุญบารมีของฉันสร้างมาตั้งแต่เก่าก่อน นะคะ พูดแบบนี้เลยนะคะ เบิกบุญมาใช้นะคะ The Magician ย้ำบอกว่าคุณน่ะนะคะ เป็นคนเก่ง คุณสามารถเล่นแร่แปรธาตุได้นะคะ คุณร้องขอมา จงเชื่อมั่นในวาจาของตัวเอง จงเชื่อมั่นในวาจาสิ่งที่ตัวเองร้องขอ อย่า อย่าเป็นลมพัดลมเพ อย่าเศร้าหมอง เพราะคุณเป็น The Magician คุณสามารถ คุณสามารถเสกทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเอง คุณจินตนาการ manifest ไปเลย ว่าคุณจะถูกลอตเตอรี่อ่ะ มาทางนี้เฉยนะคะ ว่าคุณจะได้รับเงินก้อนโตนะคะ เพราะอันนี้คือถ้วยรางวัลที่เขาบอกว่าคุณเตรียมความพร้อมที่จะได้รางวัลใหญ่โชคลาภแบบฟลุกๆหรือยังนะคะ ซึ่ง The Magician คุณ manifest ได้นะคะ ว่าคุณอยากได้รับเท่าไหร่ บุญได้รับน้อยได้รับมากตามบุญวาสนาของคุณ แต่ที่แน่ๆได้รับเยอะเลย คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวย เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนก็ได้นะคะ เพราะอันเนี้ยไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่เศรษฐี ไพ่แห่งความสุข การงานนะคะ ลูกน้องความสุขแล้วก็มีมิตรภาพที่ดี การงานเริ่มนิ่งนะคะ สิ่งที่คุณเลือกตอนนี้ณเวลานี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงิน คุณเดินมาถูกทางแล้ว เขาบอกว่าคุณเดินมาถูกทาง พร้อมรับได้เลย พร้อมรับสิ่งดีๆได้เลย เพราะคุณนะคะ สามารถ manifest ได้นะคะ คุณเป็นเหมือนดังเช่นพ่อมดแม่มด พ่อหมอแม่หมอนะคะ คุณ manifest ได้เลย ค่ำคืนนี้ ฉันรวย ฉันรวย ฉันพร้อมรับนะคะ สิ่งดีๆ ฉันพร้อมรับเงินทองนะคะ กี่ดอลลาร์นะคะ กี่บาท สกุลเงินใดก็ได้ เข้ามาเลย ฉันยอมรับเสมอ ฉันอ้าแขนรับ ฉันเปิดบัญชีธนาคารไว้แล้ว พูดแบบนี้กับตัวเองนะคะ ทุกคน ทุกคน ทุกคนดูนี่ ทุกคนดู ทุกคนดู ทำไมเราถึงต้องกรี๊ด ทุกคน The Wheel of Fortune ดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ The Wheel of Fortune ดวงชะตาของคุณไปแล้ว ไพ่ดีมาก ไพ่โคตรดีเลยทุกคนนะคะ ดวงชะตากงกรรมของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนผ่านจากกงกรรมที่นะคะ บทเรียนราคาแพงของคุณได้เปลี่ยนผ่านแล้วนะคะ ต่อไปนี้คือบทเรียนบทใหม่ที่คุณสร้างขึ้นมาเองนะคะ ที่มันคือประสบการณ์ชีวิตนะคะ บทเรียนที่มันจะเป็นบทเรียนที่นะคะ สอนให้คุณได้รู้และจดจำที่ดี แล้วคุณจะขอบคุณบทเรียนที่คุณเจอปัญหามากมายบทเรียนนั้น นับจากนี้นะคะ ชีวิตของคุณได้เปลี่ยนผ่านจากกงกรรมนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนี้นะคะ ชีวิตของคุณเริ่มเป็นบัว เริ่มขึ้นเป็นบัวเหล่าที่สี่แล้วนะคะ เหล่าที่สี่แล้วทุกคน อุ้ย The Wheel of Fortune อะ ขออนุญาตนะคะ แม่หมอหลับตาเลยอะทุกคน ชีวิตของคุณนะคะ จะมีแต่ความผาสุกความร่มเย็นนะคะ Queen of Cups เขาเกิดมาคู่กันน่ะทุกคนนะคะ เขาเกิดมาคู่กันนะคะ Queen of Cups แป๊บนึงนะคะ นะคะ แม่หมอขอ ถ้าคนมีคู่นะคะ บางคนปรารถนามีคู่นะคะ อ่า คุณก็จะได้คู่นะคะ นะคะ บางคนนะคะปรารถนา Wheel of Fortune นะคะกับ The Temperance ความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะถ้าคนมีคู่นะคะชีวิตคู่ของคุณจะดีมากเป็นคู่ที่ไม่เคยทะเลาะกันเลยนับจากนี้ที่คุณเข้ามาดูเพราะอะไรคะเพราะพวกคุณได้เปลี่ยนแปลงตัวตนพวกคุณได้เรียนรู้ว่าการไม่มีการ การการที่ทะเลาะกันมันทำให้มีแต่ ความแบบอคติต่อกันฉันถูกฉันผิดเธอถูกเธอผิดอะไรก็ว่าไปนับจากนี้จะไม่มีคุณจะใช้สติมากขึ้นในการเจรจาพูดจากันคนที่แม่ คนที่มีครอบครัวคนที่ยังไม่มีครอบครัวนะคะคุณร้องขอความรักหรือเปล่าคุณจะได้ผู้ชายที่ดีนะคะคือแบบหล่อเลยแฮนซัมเลยนะคะถ้าเป็นผู้ชายคุณก็จะได้นะคะผู้หญิงที่พร้อมจะเป็นแม่ของลูกเป็นผู้หญิงที่ละเอียดอ่อนมีความแบบ พร้อมทุกอย่างนะคะ นะคะรอนะคะรออะไรคะนะคะ The Magician นะคะ The Wheel of Fortune Temperance รอการเปลี่ยนแปลงบางคนต้องรอนะคะบางคนต้องรอสี่ สี่ดาบนะคะรออะไรคะนะคะขอสี่ดาบค่ะ ขออธิบายคำว่าสี่ดาบค่ะรออะไรคะ นะคะ รอนะคะ รอเป้าหมายที่คุณพ่อที่ผ่านมาคุณสู้รอเวลาอาจจะภายในหนึ่งเดือนหนึ่งวันก็ได้เพราะมันขึ้นหนึ่งดาบ ภายในหนึ่งเดือนหรือหนึ่งอาทิตย์นะคะหรือหนึ่งวันไม่แน่นะโชคลาภอาจจะมาฟุกๆภายในหนึ่งวันก็ได้เพราะมันขึ้นนะคะ Page of Wands นะคะเร็วๆนี้เร็วๆนี้นะคะรอเร็วๆนี้นะคะคุณรอโอกาส คุณรอมานานแล้วนะคะคุณรอนะคะคุณเป็นคนใจร้อนนะ นะคะคนที่เข้ามาดูเนี่ยบางคนก็รอไม่ได้เพราะเจออุปสรรคมามากนะคะ รอนะคะแล้วคุณจะได้นะคะคุณได้ทั้งโชคลาภโชคลาภไม่ต้องรอนะคะส่วนนะคะการเงินด้านการงานการบริหารจัดการอันนี้เป็นโชคลาภแบบฟลุกๆไม่ต้องรอนะคะ นะคะแต่ถ้านะคะเป็นด้านการงานนะคะด้านการงานของคุณแต่ถ้าเป็นด้านการงานของคุณเงินที่คุณลงทุนไปในด้านการงานเริ่มผลิออก ผลิดอกออกผลออกมาแล้วนะคะแต่ต้องรอหน่อยนะเพราะการทำงานมันต้องใช้ระยะเวลาไม่ใช่ว่าคุณปลูกถั่วงอกวันนี้ถั่วงอกเป็นถั่วงอกที่ขึ้นเร็วก็จริงแต่ว่ามันก็มีระยะเวลาของมันใช่ไหมคะคุณปลูกถั่วงอกวันนี้คุณจะทานวันนี้ก็ไม่ได้คุณปลูกข้าววันนี้นะคะนี่เปรียบเทียบกับถั่วงอกนะคะเพราะว่าถั่วงอกมันจะได้ผลเร็วมากคุณก็ต้องใช้ ระยะเวลา หนึ่ง หรือ สอง หรือ สาม วันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการเงินของคุณที่ให้รอเนี่ย รอด้านการเงินนะ ไม่ใช่โชคลาภ โชคลาภมาแน่นอน แต่ถ้าเป็นการเงินด้านเงินเดือนหรืออะไรต่างๆ ด้านกิจการของคุณ เพราะ เพราะการงานของคุณอยู่ตัวแล้วนะคะ เงินอีกส่วนหนึ่งจะได้มาจากการทำงานที่คุณลงทุนไปตั้งนานแล้ว แต่ยังไม่เกิดกำไรผลขึ้นมา แต่ช่วงนี้คุณเตรียมตัวได้รับเลยนะคะ รวย รวยทั้งทางตรงและทางอ้อม ดวงชะตาของคุณให้รอนะคะ ด้านการงานเนี่ย เงินกำลังจะออกผล เป็น เป็นดอกเป็นผลให้คุณด้านการงานนะคะ เตรียมตัวได้เลยชีวิตคุณกงกรรมของคุณได้เปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะ กงกรรมของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว ณ ปัจจุบันนี้นะคะ เปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะ ชีวิตของคุณจะดีมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา คุณร้องขอได้มาแน่นอนนะคะ โชคลาภได้มากระทันหัน ใช่มาแบบฟุกๆนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นด้านการงานนะคะ คุณเริ่มผลิดอกออกผล เจ้าของกิจการเริ่มเห็นและ เริ่มมีกำไรในการทำสินค้าแล้วนะคะ ขึ้นมา The Tower สิบไม้เท้านะคะ กับ The Tower นะคะ แล้วก็สิบดาบนะคะ อ่ะ นะคะ ยืนยันเลยว่านะคะ ออกมาด้านหลังแบบนี้นะคะ ด้านหลังคือนะคะ คุณรอ คุณรอเงินนะคะ เงินที่คุณลงทุนไป แน่นอนคุณได้รับแน่นอน เพราะที่ผ่านมาคุณทำงานหนักหน่วง งานเยอะมากนะคะ เจอ เจอทุกด้าน The Tower นะคะ มันจบลงแล้วกับสิบดาบมาพร้อมกันนะคะ บอกว่ามันจบลงแล้ว คุณไม่ต้องห่วงนะคะ คุณได้รับแน่นอนนะคะ ที่ผ่านมาคุณได้เจออะไรได้เรีย เขาให้คุณรอให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ คุณจะได้เป็นมหาเศรษฐีนะคะ คุณได้เป็นมหาเศรษฐีแน่นอน คุณรวย รวยแบบอื้อฟู่ โชคลาภอันแรกมาสองเด้งเลยนะ มาสองเด้งนะคะ กงกรรมของคุณถ้าคุณรอให้เป็นนะคะ โชคแรกก็คือโชคลาภแบบฟุกๆ โชคอันที่สอง โชคจากด้านการงาน โชคจากด้านการงาน คุณรอให้เป็นนะคะ อาจจะเป็นช่วงระยะการเปลี่ยนแปลง โชคลาภทางด้านการงาน การเปลี่ยนแปลงนะคะ The Wheel of Fortune The Wheel of Fortune กับ Temperance มาพร้อมกัน เขาบอกให้รอนะคะ ที่แม่หมอบอกว่าอาจจะหนึ่งเดือนนะคะ อาจจะหนึ่งเดือนหนึ่งสัปดาห์นะคะ เพราะว่ามันขึ้น การต่อสู้นะคะ แล้วนะคะ ผลิดอกออกผลที่ผ่านมา คุณเจอศึกหนักนะคะ แต่คุณก็ผ่านมาได้นะคะ งานของคุณหนักหน่วงนะคะ แต่คุณก็ผ่านมาได้ แล้วมันก็ได้จบสิ้นลงแล้วนะคะ บางคนกำลังทยอยจบนะคะ มันได้จบลงแล้ว สิ่งที่คุณเจอมานะคะ มันหนักหน่วง มันแทบเอาชีวิตไม่รอด คุณจงภูมิใจที่คุณผ่านมาได้นะคะ มันได้ ทำการล้างรีโนเวทตัวคุณใหม่นะคะ พร้อมที่จะรับนะคะ ความเป็นมหาเศรษฐีแบบยั่งยืนแบบจนแก่จนเฒ่านะคะ จนคุณนะคะ ถึงกับ ถึงสิ้นอายุขัยของคุณเลย นับจากนี้ เพราะว่าคุณร้องขอนะคะ บทมันจะมามันก็มานะคะ สิ่งที่เมื่อถึงเวลานะคะ โอกาสดีๆจะมาหาคุณเอง คุณไม่ต้องทำอะไร บางอย่างมันก็เข้ามาหาคุณแบบฟลุกๆนะคะ บางอย่างมันก็เข้ามาหาคุณแบบฟลุกๆ สิ่งที่คุณร้องขอนะคะ Judgment คุณดูนะคะ ไพ่ออกมาดีมากนะคะ ออกมาเล่าให้คุณฟังว่าคุณเจอแบบนี้ นี่คือไพ่ออกมาเล่านะคะ เราพูดตามไพ่เลยนะคะ มันจบแล้วนะคะ งานที่หนัก อุปสรรคมากมายขึ้นสิบ สิบ แล้วขึ้นกลางระหว่าง Tower เรารู้เลยว่าคุณอะทำงานหนักเจอศึกหนักเจออะไรหนักๆมานะคะ คุณไม่ต้องกลัวนับจากนี้นะคะ งานก่อเป็นเงิน งานก่อเป็นเงินนะคะ โชคลาภอันแรกงานก่อเป็นเงินนะคะ เงินที่เริ่มผลิดอกออกผลขึ้นมาให้กับคุณนะคะ แค่คุณรอให้เป็น คุณจะทำงานแล้วทำวันเดียวจะได้เงินเป็นแสนเป็นล้านก็ไม่มี นี่คือโชคลาภทางด้านการงาน แล้วมันจะผลิดอกออกผล สร้างผลกำไรของคุณได้กินตลอดชีวิต ได้มีความสุขในบั้นปลายของชีวิตแน่นอนนะคะ โชคลาภที่สองนะคะ ถ้าคุณหวังมีคู่ครองนะคะ ถ้าคุณหวังมีคู่ครอง คุณจะได้มีคู่ครองที่เป็นคู่ที่เสกสรรกันมานะคะ เป็นผู้ชายที่ perfect เป็นผู้หญิงที่ perfect สวย รวย มีเสน่ห์นะคะอ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ โชคลาภคุณร้องขอ Judgment Judgment นะคะ คุณจะได้มาแบบฟลุกๆ ท่านประทานให้คุณนะคะ ท่านประทานให้คุณ ประทานเยอะไหม ประทานเยอะ นี่คือคุณร้องขอสิ่งแรกเลย ได้มาเยอะ มีความสุขสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ มีความสุขสมบูรณ์ในชีวิตแบบนี้เลยนะคะ แล้วนะคะ ขึ้น The Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ The Wheel of Fortune แบบนี้เลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนในทางที่ดีนะคะ เปลี่ยนในทางที่ดีนะคะ เพราะขึ้นเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ อ่ะคุณได้ร้องขอนะคะ คุณรองรับไว้เลยนะคะ คุณเตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมโอกาสดีๆ ที่คุณได้รับนะคะ The Temperance โอกาสดีๆ ความเป็นมหาเศรษฐีของคุณนะคะ คุณร้องขอท่านก็ให้คุณเมื่อถึงเวลาคุณจะได้รับโชคลาภก้อนโต โชคลาภแบบฟลุกๆ แล้วเป็นโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ เป็นโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ The Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ อันนี้นะคะเป็นโชคลาภก้อนใหญ่เป็นเศรษฐี ความมั่งมีสีสุขเกิดขึ้นกับคุณ ให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจนะคะ สิ่งที่มันจะพรั่งพรูกงกรรมของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว ขึ้น The Wheel of Fortune และก็ The Temperance นะคะ The Temperance มือเราสั่นเลยทุกคน แล้วก็ไพ่เศรษฐีแบบนี้นะคะ อันนี้คือคุณได้รับสองเด้ง โชคสองเด้งเลยนะคะ ที่ท่านประทานให้คุณ โชคสองเด้งที่ท่านประทานให้คุณมือเราสั่นมากเลยทุกคนนะคะ ทั้งใช้สองมือแล้วยังสั่นอยู่นะคะ เพราะเป็นไพ่ที่แรงมาก เราถือว่าเป็นไพ่ที่แรงนะคะ เพราะมือเราสั่นมากตอนนี้นะคะอ่ะนะคะ ไม่รู้ว่ากล้องจะซูมถูกไหมนะคะ เป็นสิ่งที่คุณร้องขอเมื่อถึงเวลาสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณเองนะคะ สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณได้ทั้งโชคลาภแบบฟลุกๆ ได้ทั้งโชคลาภที่คุณฝ่าฟันอุปสรรคดวงคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว จากที่แบบว่า <coughs> ขออนุญาตนะคะ ทำงานหนักเจอทำงานหนัก เจอเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เจอที่ทำงานหรือเจอเพื่อนร่วมหุ้นนะคะ คุณได้จบลงแบบกระทันหันแล้วนะคะ นับจากนี้ต่อไปที่คุณเข้ามาดูคลิปนะคะ น้อมรับแต่สิ่งดี